มังคุดจ้ามังคุด ลองชิมดูก่อนได้นะจ๊ะมังคุดสดๆใหม่ๆเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยจ้าปลูกเองกับมือเลยนะจ๊ะ3 โล 100จ้าลองชิมดูก่อนนะ
ทำไมมันฝาดจังเลยอะ คุณคะ มังคุดร้านนี้มันฝาดมากเลยอะค่ะ ฉันว่าเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่า
เป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันลองแกะลูกใหม่ให้คุณชิมดูก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ นี่จ้ะให้สามีของคุณชิมด้วยนะ
ไปเราไปกันเถอะ
ได้เจอกับแฟนเก่าที่เคยถูกฉันทิ้ง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอฉันในสภาพแบบนี้
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเลย
พี่ครับเช็คบิลด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่ครับเดี๋ยวเค้กก้อนนี้รบกวนห่อกลับบ้านให้ผมหน่อยนะครับ แล้วผมก็ยังมีบัตรส่วนลดของทางร้านอยู่อีกด้วยยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
นี่มะนาวฉันก็ไม่ได้อยากจะว่าอะไรแกหรอกนะแต่ว่าผู้ชายมีตั้งเยอะแยะ ทำไมแกถึงเลือกผู้ชายที่ขี้งกแบบนั้นล่ะ
ก็ดีแล้วนี่อนาคตถ้าเกิดว่าแต่งงานกันไปแล้วเขาก็จะได้เป็นสามีที่รู้จักประหยัดไงล่ะ
แล้วแต่แกเถอะแต่ว่าแกก็คิดดีๆก่อนแล้วกันนะ
อืมรู้แล้วนะ
งั้นเรากลับกันเถอะ แฟนฉันมารับแล้ว
ไปไปไป
มะนาวเดี๋ยวฉันจะไปดูหนังกับแฟนไปด้วยกันไหม
ไม่ไปหรอกแกไปดูเถอะเดี๋ยวฟีฟ่าแฟนของฉันก็มารับแล้ว
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะไว้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มะนาว
ฟีฟ่ามาแล้วเหรอคะ ไปค่ะ เรารีบกลับกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูผลสอบตั้งแต่เช้า
อื้อหือ รถของแฟนเฮล่าสวยจังเลยนะครับ ฐานะผมจนขนาดนี้ คุณไม่อายเหรอที่มาคบกับผมอะ
ก็ฉันชอบคุณนี่คะ อีกอย่างฉันก็รู้ด้วยว่าคุณต้องพยายามมากกว่าคนอื่นแน่นอน กินขนมก่อนนะคะ นายธนพัฒน์ ผลสอบออกแล้วนะคะ ปีนี้คุณก็สอบได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะ แฟนใครเนี่ยเก่งจังเลย สอบได้ที่หนึ่งทุกปีเลยนะ
ผมก็อยากทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพื่อที่เวลาผมเรียนจบไปเนี่ย ผมจะได้มีงานดีๆทำ จะได้รีบเก็บเงินขอคุณแต่งงานยังไงล่ะครับ
บ้า ใครจะแต่งงานกับคุณล่ะคะ
ใช่สิ ผมมีอะไรมาให้คุณด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
หลับตาก่อนสิ ลืมตาได้แล้วครับ
เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ นี่คุณซื้อให้ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีว่าผมไปทำงานพิเศษมา ขากลับผมเห็นว่าสร้อยมันสวยดี ผมก็เลยซื้อมาให้คุณนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมใส่ให้คุณนะ
ค่ะ ถึงแม้ฐานะทางบ้านของเขาจะลำบาก แต่เขาก็มักจะคอยเก็บเงินซื้อของขวัญมาให้ฉันเสมอ
มะนาว มะนาว ทำไมไม่ได้จู่ๆคุณมาบอกเลิกผมเพียงเพราะผมไม่มีเงินแค่นั้นน่ะเหรอ ผมไม่เลิกหรอกนะมะนาว ต่อจากนี้ไปหลังเลิกเรียน ผมจะหางานทำเพิ่ม ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรเนี่ย ผมจะซื้อให้คุณทุกอย่างเลย
ไม่จำเป็นหรอกฟีฟ่า เฮล่าเพื่อนของฉันพูดถูก หน้าตาอย่างฉัน สามารถหาแฟนที่รวยๆทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นได้
มะนาว นี่เราคบกันมากี่ปีแล้ว ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้อะ
ฉันจะพูด แล้วจะทำไม อีกอย่างนะ คุณอย่ามาขัดขวางเส้นทางชีวิตที่กำลังจะร่ำรวยของฉัน
มะนาว คุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหม คุณฟังผมก่อนนะ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง เราเลิกกันแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ไม่เข้าใจหรือไง
แล้วคุณยังมาเสียใจทีหลังล่ะ
เออนี่พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอ
ผู้หญิงคนนี้ไง ที่ผมเคยบอกคุณ ว่าเป็นผู้หญิงที่น่าเงินที่สุดในชั้นเรียนของผม เขาชื่อว่ามะนาว อ่ะ ผมซื้อมังคุดของคุณ1 ลูกด้วยเงิน 1,000 บาทไม่ต้องทอนนะ
กินข้าวได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้คือ
เขาคือสามีของฉันเอง
คุณแต่งงานแล้ว เนี่ยเหรอชีวิตรวยๆที่คุณบอกว่าคุณอยากได้ ผมให้คุณเพิ่มอีก 2,000 ถือว่าเป็นเงินแสดงความยินดีย้อนหลังให้กับชีวิตคู่ของคุณแล้วกัน
เดินระวังหน่อยสิ มานั่ง
พี่มะนาว ร้องไห้ทำไมเหรอ ไม่ร้องนะ กินมังคุด บอกให้ อ่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ อาการของน้องคุณสาหัสมาก หมอคิดว่าน่าจะโดนของแข็งฟาดเข้าที่ศีรษะ ถึงแม้ว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่หมอคิดว่า สติปัญญาของน้องคุณคงไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ เรื่องนี้คุณต้องทำใจไว้ด้วยนะครับ นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าค
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอโทษนะคะ
น้องชายมึงอะตีลูกชายกูจนหัวโนขนาดเนี้ย บอกมาสิเหตุการณ์นี้มึงสองพี่น้องจะรับผิดชอบยังไง
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ แต่การยกพวกตีกันในครั้งนี้ น้องหนูก็สาหัสมากเหมือนกัน เหตุการณ์นี้คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะ
เออ งั้นมึงอย่าให้กูเจอน้องชายมึงอีกแล้วกัน
นี่น้อง กุญแจห้องของน้องเนี่ยพี่เปลี่ยนแล้วนะส่วนค่าเช่าห้องที่ค้างพี่ไว้2 เดือนพี่ไม่เอาแล้ว พวกน้องอ่ะรีบย้ายไปซะ
พี่คะ หนูกับน้องของหนูขอเวลาอีก2-3 วันได้ไหมคะ
ไม่ได้การที่น้องชายของน้องเนี่ยยกพวกตีกัน มันมีความโหดร้ายแล้วก็รุนแรงมากและที่สำคัญมันส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของหอพี่ตอนนี้ไม่มีใครกล้ามาพักที่นี่แล้ว
พี่คะ หนูขอโทษที่ทำให้พี่เดือดร้อนนะคะ
รีบใส่หัวไปได้แล้วไป
แม่คุณบอกว่าตัดความสัมพันธ์กับพวกคุณสองพี่น้องไปแล้ว ตอนนี้น้องชายคุณก็มีสภาพเป็นแบบนี้ หนี้ก้อนนี้ถ้าไม่มาทวงกับคุณ แล้วจะให้ไปทวงกับใครล่ะ
ฉันจะไม่เสียใจ ชีวิตฉันมันเป็นขนาดนี้แล้ว จะให้ฉันดึงคุณตกลงมาในเหวเหมือนกับฉัน ฉันทำไม่ลงหรอก
อร่อยไหม
มังคุดฝาดจริงๆด้วย
ฝาดก็ไม่ต้องกินสิ
มะนาว คุณจะปิดบังเรื่องนี้กับผมไปถึงเมื่อไหร่ ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ทำไมคุณต้องผลักผมออกจากชีวิต แล้วแบกรับทุกอย่างไว้แบบนี้คนเดียวด้วยล่ะ
ชีวิตของฉัน ยังมีเรื่องอีกมากมายที่ต้องจัดการและรับผิดชอบ ฉันไม่ควรที่จะดึงคุณเข้ามาเดือดร้อนเรื่องในครอบครัวของฉัน ฉันคิดว่า มันไม่สมควรเลยจริงๆ
ชีวิตที่ไม่มีคุณต่างหาก ที่ทำให้ผมเดือดร้อน แล้วก็เหนื่อย
พี่ฟีฟ่า เดี๋ยวนี้หนูแสดงละครเก่งขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ครั้งนี้พี่อย่าปล่อยให้พี่มะนาวหลุดมือไปง่ายๆนะคะ
พี่ฟีฟ่า
ใช่ เขาเป็นน้องสาวของผมเองมะนาว ต่อจากนี้ไป ผมจะดูแลคุณเองนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่คุณยอมเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับฉัน
ต่อไปคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ เราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน มีเรื่องอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ